สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจุ๊บ ชาแนลค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกล้วยนะคะ กล้วยที่แทบทุกบ้านจะต้องกิน อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้ากันนะคะ พอดีว่าป้าจุ๊บไปตลาดกับคุณหมอมาซื้อมาเครือหนึ่ง ทีเนี้ยมันเยอะไปเนาะ ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงกลัวมันสุกพร้อมกัน คุณหมอท่านแนะนำให้เอามาแช่น้ำไว้ ก็คือเราก็เลาะเลาะกล้วยที่เป็นหวีหวีอ่ะ ที่เป็นเครือน่ะ ออกมาทีละหวีละหวีแล้วเอามาแช่น้ำนะคะ กินกันจนเหลือหวีสุดท้าย หมายถึงว่าป้าจุ๊บก็เอามาแช่น้ำไว้ในกะละมังประมาณสี่ห้าหวีนะคะ ในเครือนี้มันจะมีอยู่เจ็ดหวีอะค่ะ ก็เพื่อเพื่อให้มันให้มันสุกช้าเนาะ ก็เป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็เลยเอามาแช่น้ำแช่กะละมัง ใส่อะไรก็ได้ค่ะ ใส่ถังใส่ที่ที่มันใส่น้ำได้อะเนาะกล้วย วิธีเก็บรักษา คือไม่ให้มันสุกพร้อมกันนะคะเพื่อนๆ ทุกคนลองทำดูนะคะ อันเนี้ยวันที่สี่แล้วนะคะเนี่ยที่สี่ที่ห้าหวีสุดท้ายแล้วค่ะป้าจุ๊บจะเอาขึ้น เอาขึ้นมาพักไว้ที่ตะแกรงไว้ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาผ้าไปปิดไว้ คืนเดียวก็สุกแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้มันก็ผ่านมาสี่วันแล้ว ก็กินกล้วยได้ทุกวันโดยที่เราแบบไม่ต้องกังวลเลยว่ากล้วยมันจะสุกพร้อมกัน ที่เราซื้อมาหลายๆหวีหรือว่าซื้อมาเป็นเครือเนาะเรากลัวว่ามันจะสุกพร้อมกันลองทำวิธีนี้ดูนะคะเพื่อนๆเนี่ยอันนี้อันนี้เหลือหวีสุดท้ายแล้วค่ะ จากเจ็ดหวีนะคะ ในเครือนั้นน่ะ กินอร่อยกล้วยน้ำว้า เอามาแช่น้ำเพื่อยับยั้งการสุกเร็ว เพราะว่าในกล้วยนี้มันก็จะมีสารเร่งให้กล้วยสุกเร็วอะเนาะคุณหมอท่านบอกว่า แช่ดูนะ ก็ได้ผลค่ะทุกคน มันก็ไม่สุกมันก็ยังเขียวอยู่แบบเนี้ย ลองทำดูนะคะ อันนี้หวีสุดท้ายแล้วเดี๋ยวป้าเอาขึ้นไปสะเด็ดน้ำใส่ตะกร้าไว้แล้วก็เดี๋ยวเอาผ้าปิด อันนี้มันก็จะสิบโมงแล้วอะเนาะเก้าโมงครึ่งค่ะตอนนี้ก็พรุ่งนี้ก็เอากินได้เลย มันก็เริ่ม มันก็ยังเขียวอยู่แต่ว่าอันนี้มันคือกล้วยที่แก่แล้วอะเนาะลองดูนะคะเพื่อนๆ ง่ายๆกับวิธีถนอมกล้วยไม่ให้สุกเร็ว ลองทำดูกันนะคะ ป้าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนอื่นทำแบบนี้หรือเปล่า <laughs> ชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะทุกคน กดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ